เอ็มถึง
จริงๆไงเก่งเนี่ยสนิทกับผมมาก่อนไอ้โป้ย สนิทกันมานาน
เอา เอาทั้งหมดมา
สนิทกันมานาน สนิทกันมานาน แล้วตอนหลังไอ้โป้มาใกล้ชิดผมรับใช้ผมบ่อยเข้าไอ้เก่งสงสัยจะมีน้อยใจ อาจจะมีงอนนิดหน่อย วันนี้ถ้าผมไม่มาเนี่ยมันงอนผมตาย
ไม่พี่
ก็เนื่องในวันดีนะครับวันนี้ก็ขอให้ครอบครัวยิ้มอำไพนะ
อ่ะฮะ
ทั้งครอบครัวตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บ้านนี้อยู่แล้วรวยที่สำคัญมีอยู่บำรุงมาด้วย ขอทุกท่านโชคดีมีสุขทุกท่านครับ ไม่ใช่งานแต่งสจใช่โยใช่โยใช่โย
โอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปด้วยกันพี่อ่าพี่น้องฝั่งธนฮะขอเชิญขึ้นบนเวทีแล้วก็พี่น้องอ่าตาลายนะฮะบางพลีขอเชิญขึ้นบนเวทีด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตาลายด้วยเหรอ
มีด้วยฮะตาลายเวลากินเหล้าเข้าไปแล้วมองทางไม่ค่อยเห็นพี่แกงนี้ใช่ฮะ
มึงเมา
เอามามามาขึ้นบนเวทีเลยครับเพื่อนๆมาเร็วถ่ายรูปร่วมกัน
อะไรนะแก๊งตั้มเลิฟเหรอตั้มเลิฟฝั่งธนเหรอ
ชอบเลิฟใช่ ก็แสดงความยินดีกับคุณเคด้วยนะฮะคุณเคตลิ่งชันหรือว่าคุณเคทองเปรมนะฮะตอนนี้ก็จบปริญญาโทเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ฝั่งทนฮะฝั่งทน ตาลายกำลังมาฮะ ดูท่าทางเดินใส่แว่นดำตลอดระวังจะชนเก้าอี้เขาล้ม
ไอ้เก่ง
ว่าไง
ไอ้บังมันงอนมึงไม่เรียกมันไอ้ไอ้ไอ้บังไอ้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 ดำอ่ะ
อดัมอ่ะมาสิก็นี่
ไอ้ ฝั่งคนมึงไม่เรียกมินอ่ะ
มาก็มาหมดเลยเพื่อนๆมาหมดเลยจะไปนั่งอะไรเล่าเร็วลายพรางเร็ว โอ้โหสุเหร่ากีบหมูมาหมดมาเร็วมาร่วมถ่ายรูป โอ้โห ได้ครับเดี๋ยวยืนข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เขาเรียกอะไรนะ organize เหรอ organizer ช่วยจัดหน่อยว่าจะต้องยืนยังไงอะไรยังไง
ข้างบนบางส่วนข้างล่างบ้าง
อ่ะเอาข้างล่างบ้าง สามชุดสามชุด
มันเริ่มแอนแล้วนะเว้ยมันเริ่มแอนแล้ว
ได้ไหวไหวไหวพี่รับได้ประมาณสี่ตันกว่า เอามามามาขึ้นมานะฮะอดามมา เอสเตฟาน เอกคลองเตยวันนี้คลองเตยก็มานะฮะเป็นไงฮะตอนนี้ราคายาคลองเตยเป็นไงบ้าง ไอราคายางราคายางราคายาง
คงคงที่
โอเค
คงที่
โอเค ราคายางราคายางฮะ ตั้มเลิฟมาแล้วฮะตั้มเลิฟเดินมาใส่แว่นนะพี่ตั้มเลิฟ
ไม่ข้างหน้าได้ข้างหน้านั่งได้ข้างหน้าเลย
หน้าเวทีก็ได้ฮะพี่หนุ่มหน้าเวทีก็ได้ฮะเพื่อนมือขอบคุณเพื่อนมือฝั่งทนด้วยนะฮะวันนี้ขาเจ็บก็ยังมางานทำบุญบ้านนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
สุดยอด โอเค ขาดใครขาดใครอีกขาดใคร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอ่า พี่ๆมูลนิธินะฮะที่มาช่วยเอื้อเฟื้อดูแลสถานที่นะฮะในเรื่องการจอดรถโอเคข้างหน้าย้อนนิดหนึ่งครับโอเค มองไม่เห็นกูเลย คุณกล้วยรามาทู มาแล้วอ้าวก๊อฟฝั่งทนลูกก๊อฟลูกก๊อฟฝั่งทนมาแล้วฮะ
ไอ้ไว ไอ้ไว หนึ่งสองสาม ไก่พังแล้ว ปุ้ยเร็วมันจะพังแล้ว ไอ้ไว ไอ้ปุ้ยเร็ว ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับผม ขอบคุณครับพี่
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ
พี่สวัสดีครับ
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ
ขอบคุณเพื่อนคุณเก่งมากเลยนะครับ ที่มาร่วมถ่ายภาพกันนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็ร่วมมาเป็นเป็น
พี่เก่ง
ใช่วันนี้บางคนก็ได้พักโทษมาบ้างแล้วก็
เกียรติ ใช่ปล่อยวันรถมาบ้างสิบหาย
ปล่อยวันรถบ้างอะไรบ้าง
แบตเตอรี่ต่ำ
อะไรนะ
แบตเตอรี่ต่ำ
ไม่เป็นไรเอาให้มันหมดไปเลย
ครับ
แบตเตอรี่ต่ำนะไม่ได้ใช้ สาม เค แบตเตอรี่เขาบอกว่าอยู่นาน ใครที่กินไวน์ไปวันนี้นะฮะเตรียมตัวนะครับผมบอกได้เลยว่าไวน์ตัวนี้นะไม่ธรรมดา
สวัสดีคนคนดูสามพันคนนะครับผม
ทำให้แข็ง
ทำให้แข็งที่อะไรทำให้หลับ
พี่จะพูดทำไม
วันนั้นตื่นมาขี้แตกเต็มกางเกงเลยนะฮะมันเมามากๆเลยนะครับผมบอกไว้เลยคุณพ่อตอนนี้หน้าแดงนะสองขวดนะผ่านไปวันนั้นผมกินไปสี่ขวดไม่รู้เรื่องเลยฮะ ตอนนี้พ่อกินสองขวดแล้ว
สองขวดแล้วเหรอ
มันเมานิ่มมากสมอง
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
โรเบิร์ตนะตัวนี้
ทำไมครับ
มันแรงมาก
โอ้โห อ่ะ พร้อมยังครับ เพลงที่จะร้องต่อไปนี้เป็นเพลงแรกนะครับ
เออรู้
เขาเรียกว่าเป็นเพลงสามัคคีกลมเกลียว
แต่ สมัยโยมเกี่ยวเป็นเพลงที่มีความหมาย
ให้มือกลองถือไว้ก็ได้ไม่ต้องตี
ไอ้ชิบหายมันจะตียังไงเล่า
ก็ให้มันถือแก้วไว้ไม่ต้องตี โอเค
เพลงนี้นะครับคุณเก่งอยากจะร้องให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันร้องด้วยอ่ะ
อ่ะ
อยู่นี่
แล้วเราก็จะร้องด้วย
อ่า เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรเราไม่สบาย
อ่ะ เออ ไม่สบายมันจะมายืนตรงนี้ได้ไง เราและนาย
อ๋อเราและนายไม่ใช่เราไม่สบาย โอเคดนตรีมา แหม backup คุ้นๆด้วยวันนี้ ใครอยากจะติดต่องานก็ติดต่อได้นะช่วงนี้งานเงียบเหลือเกิน
เราไม่บอกเขาไปว่าช่วงนี้ลดราคานะ
สี่เดือนแล้วยังไม่มีงานเลยคาโม
ก็มึงอ่ะมัวจะไปหาเรื่องคนอื่น
เหตุการณ์มันจำเป็นพี่เอ้า
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรน สู้ทนเพื่อความฝัน คุณป้าสวัสดีครับ มีคำสัญญา
รับตำแหน่งพรุ่งนี้
ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
รัฐมนตรีช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม
แม้คืนและวันจะโหดร้ายช่วยขายคอนเฟกต์ครับ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย ผู้จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีวันหวั่น
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน
บอกให้แท็กซี่จอดก่อนแล้วลงมาไลฟ์สดก่อนก็ได้ฮะ
เพื่อนตายตลอดไป
ไม่ต้องถ่ายแล้วรถเครื่อง
จ้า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  จ้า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  ยาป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 าโอยาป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 าโอ ยา ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้ จะมีเราเราและนาย
จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราไม่ได้ ให้จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณมากครับเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายนะครับคุณเก่งอยากจะร้องให้ทุกๆคนนะครับ
อีกเพลงไหม
อะไรนะ
เป็นเพลงที่มีความหมายเป็นกัน
เพลงอะไรครับ
กัญชา
ทำเธอมีทุย
ความหมายดีด้วย
ฝากซื้อให้ของพี่เก่ง
บอกแล้วให้งานเยอะๆจะได้ซ้อมทุกวัน เนี่ยไม่มีงานเลยหันหันมาคุยแล้วปีให้เล่นได้บอกเล่นได้วะ
ไม่จริงๆแล้วพวกเรามืออาชีพ
อะไรนะ
มืออาชีพ
เรา
ได้ไหม
ได้ปะ
โต
เนี่ย
เล่นกูเล่นเวอร์ชันเปียโนก็ได้ หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไป
ยังมีดีอยู่ ไหนใครบอกจะออกได้หรอก
เรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป
อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ก็ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกชมข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ท เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
โอ้โหสุดยอด เล่นกันสดๆเลย เดินทางปลอดภัยนะครับพี่หนุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่มคำทน
กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็นยากเย็นชิบหาย
กว่าจะจบนี่เหนื่อยชิบหายเลยดู
อย่าเพิ่งเห็น
ไม่ใช่กว่าจะถึงกว่าจะจบเนี่ย
ฉันเดินเข้ามาง่ายๆแต่กว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชายเคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก
เหนื่อยชิบหาย
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำ เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
สุดยอดเลย
และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
สุดยอดเลย
แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำเป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
โอเค จะไม่ได้รับรื่นนะฮะ ไหนๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขอเพลงเร็วสักเพลงเอาเพลงอะไร
อะไรครับ
โอ้โห
ศักดิ์ศรี เพลงของใครวะ
นี่แหละที่งานเราไม่มีก็เพราะอย่างนี้แหละ เวลาเล่นแล้วแม่งไม่ค่อยสามัคคีกัน
โอเคโอเคอ่ะ
เพลงอะไร
ศักดิ์ศรีไง
เอาแล้วบอกความเชื่อ
อ้าวแล้วแต่เขาขอมาเนี่ยขอมาคุณก็จะจัดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้วงเราขาดคนไปคนหนึ่งพี่
ใครครับ
The Voice
อ๋อแจ็คแจ็คไม่มา
พี่แต๊กไปไหนอะ
อะไรนะ
พี่แต๊ก
มีงานมีงานก็ก็งาน
ฮะ เยอะไหม
ไม่ไม่งานไอ้สัส
เยอะเยอะปะ ถ้าเยอะจะได้ขอแบ่งมาเยอะๆรีซอยขาดเพียบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ งานเขางานเขา
อ๋องานเขางานร้องเพลง
ใช่บางทีเขาต้องไปงานที่มันได้ตังค์อะนะ
ฮะ
ก็
งานผมก็ได้พี่ งานผมได้เพื่อน
อะไรนะ
งานผมได้เพื่อน
ได้เพื่อนมึงรุมกระทืบกูดิ เพื่อนมึงเยอะจัง
งานผมไม่ได้ตังค์แต่ได้เพื่อน ความเชื่อความเชื่อโอเค
ขอเชื่อไอ เดี๋ยววันนี้มีนักร้องรับเชิญขึ้นมาด้วย
พี่ดูไอ้คนถือไวน์เลย
เฮ้ยถามจริงเหรอมึงวางระเบิดจริงป่ะเนี่ย เอาเอาเอาดีๆ
ช่วยปะ ช่วยไหม ฮะ ไม่ซองอะช่วยไหม
เขามาช่วยร้องก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อไม่จะถามซองไม่ได้ช่วยร้อง
อ๋อ
เออช่วยมาแล้ว เอาไว้มา
โอ้โหทานไว ทานไวอ่ะ
ตั้งแต่ไปเดินตั้งแต่ไปเดินพรมแดงมาฮะขออนุญาตจริงๆตรงนี้นะไม่ได้ติดหรู แต่ว่า
นี่ ไปเดินพรมแดงมากลับมาเหมือนเดินแถวดินแดงเลย
พี่วันแซวตลอด
น่าว่า
เฮ้ยมึงเดินพรมแดงแล้วนะเว้ยเก่ง
เออ
จะกลับไปกินเหล้าขาวเหมือนเดิมไม่ได้
ต้องต้องไวต้องไวต้องไว เออ นี่ครับ ไบยิกกระดู
พี่ตูนเวลาเขาร้องเขาต้องใส่ inner
ยังไงยังไง
เขาชอบปีนไอเนี่ยไอเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยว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 มันตกมา
ปีนได้ไหม
เดี๋ยว ยังปีนไม่ได้
ขึ้นแค่ตรงนี้พอ เยี่ยม เลย ขึ้นไปแค่ชั้นเดียวพอ
ใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยมาฝากกูไว้เนี่ย
ขอทุกคนที่มีแรงแล้วก็มีความเชื่อขอให้ทุกคนเดินต่อไปนะครับผม
เบิร์ด เบิร์ด
วันนี้ขอขอบคุณพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่าน
เนี่ยเมื่อกี้ ไอ้เสื้อน่ะมาฝากโทรศัพท์พี่ไว้โทรศัพท์ใครไม่รู้บอกให้ฝากถือไว้หน่อย
ของใครของพี่เก
ไอ้เหี้ยเออของใคร
ใครใครถืออะ
เนี่ยไอ้คนที่นั่งน่ะไอ้เสื้อข้างหลังสีเหลืองๆอ่ะ
ได้เว้ย
โทรศัพท์ใคร
ที่สุดแห่งมันจะไม่พ้น
อะไรให้หน่อย